ส่วนเรื่องของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา เราก็ยังต้องต้องเกาะติดเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังคงเป็นสิ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญมากๆอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ล่าสุดนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานน้ำหลวงอาบศพ และพวงมาลาวางหน้าหีบศพพลทหารวสันต์ขานหัวโทน ทหารกล้าชาวจังหวัดอุดรธานี ที่ปลีชีพปกป้องอธิปไตย ระหว่างปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา ที่สมรภูมิมิซัมแต่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ที่วัดทุ่งสว่างบ้านเทื่อมบ้านตำบลเขือน้ำอำเภอบ้านผือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายราชันสุนหัว ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เชิญพวงมาลาพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีค่ะ ไปวางที่หน้าหีบศพของพลทหารวสันต์ขานหัวโทน หรือเอสโซ อายุเพียง ยี่สิบสอง ปี สังกัดกองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ สิบสาม ค่ายเจ้าพระยาสุรวงศ์วัฒนศักดิ์ จังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็นวีรบุรุษทหารกล้าที่ปลีชีพในสมรภูมิสำแต่ อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งกระสุนปืนคอตกใส่หลังจากได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ แล้วก็ถูกนำส่งโรงพยาบาลสนาม และเสียชีวิตในเวลาต่อมา ในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
โดยในโอกาสนี้ครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนะครับได้เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและมอบเงินพระราชทานกำลังพลทหารที่เสียชีวิตจากการสู้รบในครั้งนี้นะครับไปมอบให้กับครอบครัวของพลทหารวสันต์ขานหัวโทนโดยมีนางสาวทองขันวิชัยวงศ์ครับผู้เป็นมารดาเป็นผู้รับมอบอย่างความซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นครับพร้อมทั้งยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับศพนะครับของพลทหารวสันต์ขานหัวโทนทหารกล้าจากชาวจังหวัดอุดรธานีที่พลีชีพปกป้องอธิปไตยไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ครับสำหรับกำหนดการในการบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมของพลทหารวสันต์ขานหัวโทนนะครับจะกำหนดจัดขึ้นเป็นระยะเวลาสามวันครับระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจะประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลพระราชทานในการออกเมรุพระราชทานเพลิงศพของพลทหารวสันต์ขานหัวโทนณเมรุชั่วคราววัดทุ่งสว่างบ้านเทื่อมตำบลเขือน้ำอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะคะกับครอบครัวของทหารกล้าในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ถูกต้องครับ